ครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำเป็นตัว เนี่ยฮะ สเปรย์ สเปรย์แอลกอฮอล์แบบฉีดนะครับ คือทำ ทำมาจากกระป๋อง กระป๋องสเปรย์ปรับอากาศเก่านะครับผม เราเอามา เอามาเจาะเนาะ เจาะเสร็จแล้วใส่จุกลม รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็เติมแอลกอฮอล์เข้าไปครับ แล้วก็ปั๊มลม เข้าพอประมาณนะครับผม ก็จะใช้ฉีด ฉีด เป็น แอลกอฮอล์ได้ครับผม สเปรย์แอลกอฮอล์ สำหรับกระป๋องที่ใช้นะครับ จะต้องเป็นกระป๋องสังกะสีนะ เพราะว่ากระป๋องอลูมิเนียมเนี่ย เวลาบัดกรีด้วยตะกั่วเนี่ย มันจะไม่ติดนะครับ วิธีสังเกตกระป๋องสังกะสีก็ ดูให้ดูตรงแถบตรงนี้นะ ส่วนมาก ก็จะมี มีแถบ แถบตรงนี้นะ ที่จะเป็นกระป๋องสังกะสี เราจะเอามาขัดนะครับผม ผมจะเจาะ เจาะตรงนี้เนาะ เราก็ขัด ใช้กระดาษทรายนะ ขัด พื้นผิวบริเวณโดยรอบนะครับผม เพื่อให้ตะกั่วเนี่ย บัดกรีติด ติดกับชิ้นงานนะครับผม อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว จุกลม จุกลมไอ้จักรยานเนาะ หรือจุกไอ้จุกลมมอเตอร์ไซค์ เราก็ถอด ถอดไอ้เขาเรียกไส้ไก่เนาะ ถอดไส้ไก่ออก ก็ใช้เนี่ยครับ ไอ้ จุกปิดลมของมันเนาะ มันจะ บางตัว บางตัวมันก็จะมีนะ บางตัวมันก็ไม่มีนะ ให้ ให้เพื่อนๆสังเกตหาเป็นตัวที่ว่า มันมี มันมีร่องที่ใส่ ถอดไอ้ไส้ไก่นะ ก็ไขถอดออกมา เสร็จแล้วก็จะได้จุกเปล่าๆแบบนี้นะ มันจะติดกับไอ้ตัวยางในเนาะ ให้เพื่อนๆตัดออกมาแล้วก็เจียนะครับ เนี่ยเห็นไหม เจียให้ ให้เนียนเลยนะครับ เวลาบัดกรีเนี่ย มันจะได้ติดตะกั่วจะได้ติดกับชิ้นงานเนาะ โอเคครับ เดี๋ยว เดี๋ยวผม เจาะกระป๋องก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวจะมา ให้ ให้ดูขั้นตอนต่อไป ครับ หลังจากที่เราเจาะรูแล้วนะครับ เราก็จะเอาเนี่ย ไอ้ จุกลมนะ ใส่ ใส่ก็จะอยู่ประมาณนี้ ผมจะใส่ไป ประมาณนี้นะ อาจจะขึ้น ขึ้นมานิดนึง เสร็จแล้วเราเอาตัวตัวฟักนะฮะน้ำยาประสานตะกั่ว ทาบริเวณรอบเลยนะครับแล้วก็ทำการบัดกรีได้เลย ก่อนบัดกรีนะครับอย่าลืมเอา ไส้ไส้ไก่ออกก่อนด้วยจุกลมนะ อ่าครับเดี๋ยวเรามา เริ่มบัดกรีกันเลยนะ แต่ตัวผม จะใช้น้ำเนี่ยหล่อ หล่อตรงนี้หน่อยนะครับเพราะว่ากลัวความร้อนจะไปทำให้พลาสติก ตรงหัวฉีดสเปรย์มันละลายนะฮะ เอาน้ำหล่อไว้นิดนึง เพื่อนๆอย่าลืมใส่อุปกรณ์ป้องกันด้วยนะครับ อันตรายจากตะกั่ว ไอตะกั่วอันตรายนะครับ ใส่หน้ากากนิดนึงก็ดีนะ ผมเจอจุดยากแล้วครับ คือตรงนี้มันมันจะเป็นร่องนะ เดี๋ยวผมจะพยายามดัดให้มันขึ้นตรงนะครับจะได้มุมสวยๆเนาะ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับ ติดแน่นแล้วด้วย พอได้อยู่ครับ พยายามเกลี่ยๆให้น้ำตะกั่วมันเข้าตรงจุด รอยต่อ หมดนะครับ ครับ หลังจากที่ผมเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เมื่อกี้พอดีกดตัดไปพอดีเชื่อมไม่ถนัดนะ ไม่รู้ว่าจะเห็นเห็นรอยแผลชัดไหมนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะ คือผมจะให้มันมันตั้งตั้งขึ้นนิดนึงนะฮะ เพื่อที่ว่าเนี่ยตอนตอนติดฝาเนี่ย มันจะได้ดูเนียนๆนะ สวยงาม ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมลองฉีดให้ดูนะ ประมาณนี้ครับ ขอบคุณมากครับผม